สวัสดีครับ พบกับคนติดดิน ชาแนล นะครับ วันนี้ผมก็จะไปดูงานที่อ่าอุ้ยอะไรนะฟ้าแมบ ฟ้ามาบเลื่อมนะครับ อ่า เราจะไปดูงานที่วัดนะครับว่าเอาดินขึ้น วัดเสร็จหรือยังครับ จะทำไปทำ ไปทำโบสถ์ ไม่ใช่ทำพระธาตุนะฮะที่ปากถ้ำวัด ที่จังหวัดแม่เมาะนะฮะเอ้ยจังหวัดลำปางอำเภอแม่เมาะโอ้อะไรเนี่ย โอ้โหแต่ว่าตอนนี้ก็คือ ติดปัญหาตรงที่ฝนตกไม่รู้ว่าหน้างานจะได้หรือเปล่านะฮะ ฝนตกมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะถึงเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู
ตอนนี้ผมไพ่ไพ่ขัดออกมาแล้วผมว่าจะว่าให้รถมันขยับตัวไปได้ แต่มันเหยียบเหยียบเขาลงเลย
นี่ก็มาดู รถขนดินเข้าวัดก่อนนะครับ มีปัญหาคือคลัตช์ยันนะฮะคันไปข้างหน้า เดี๋ยวตามไป หินคลุกเต็มกล่องเลยนะครับ น่าจะอ่าไม่ไหวนะฮะรถข้างหน้า คลัตช์มีอาการยันครับคลองมาเดี๋ยว ไปทำการตรวจเช็คก่อนนะครับผม เอ่อ มันเป็นไร อ่ะ <laughs> ทดสอบ
ทำมันโน่
เช็คเช็ค
ไอ้ไอ้ลูกพี่ลอกไปเหยียบพักลอกเหยียบมันโน่ รถมันจะดีมันจะดีขึ้นมาเองรถมันดีตัวมันมันจะข้างข้างข้างอะไรไม่รู้เนี่ย รถมันจะดีฮัน
เราก็ได้ มาแล้วนะครับ สิบล้อ พาสิบล้อมาแล้วนะ ผ่ากลางหมู่บ้านมาเลย ครับมาแล้วนะครับ เอาหินคุกมาไว้ที่วัดก่อนนะฮะ เพื่อที่จะรอรถหกล้อถอยขึ้น หน้าปากถ้ำนะครับ เอามาประมาณ สิบ สิบห้าคิวนะฮะ บรรทุกมาสิบห้าคิว ขึ้นเนินขึ้นมานะครับ เป็นหินคลุกนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ ฮีโน่ อ่าเป็นฮีโน่ สาม เอ็ม นะครับ คันนี้บรรทุกมา สิบห้า สิบหก คิวนะครับ แรงแรงครับคันนี้ ตรงมาตรงมา มาอีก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  มาอีกมาอีก อ๋อ ดำเลยเออ อ๋อ นี่ครับ ถอยมาแล้วครับลำที่สอง อ่า เออ ยกเลย ครับภารกิจเอาดินเข้าวัดก็เสร็จแล้วนะฮะ อ๋อมาแบบทุลักทุเลมากครับรถคันนี้ ไม่ค่อยดีด้วยนะครับ ยกเลยยกเลย เอา เอ้ยเร่งเร่งแน่ โอ้ เดินหน้าไป เดี๋ยวเอาสิบล้อไปจอดอยู่ อยู่สวนพงชัยเนี่ย
ดำเดียวเฮาได้หลายกว่าที่เขาเอามาลงสามรอบของเขากัน
อ่า หลายหลายขอบคุณมากครับที่รับชม